คุยแค่นางสาวงามแต่ว่าตัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดมดมก็อยากสิจมอยากอมดินไปใจไอ้ใจให้ใจให้สมองใจไอ้สาว
โยว่าไงวัยรุ่นนะ D-Max ออโต้ซิ่งเครื่องเสียงเต็มลำ ชุดแต่งเป็นแสน ชมครับพี่น้องนะพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งเท ไม่ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับ ชุดแต่งแสนกว่า ชม หน้า MU-X แปลงเป็นหน้า MU-X ครับพี่น้อง ฝาคาร์บอนเบิกใหม่ เครื่องเส้งไทเทเนียม ชุดท่ออินเตอร์นะโอ้โห โคตรหล่อนะแต่งไม่ต่ำกว่าแสนกว่าครับพี่น้องวัยรุ่นฟรีดาวน์ฟรีจองรับจบศูนย์บาทนะคาร์บอนประตูหน้าหลัง เบาะหนึ่งคู่เครื่องเสียงเต็ม ออโต้ ดิฟฟี่วัดบูทนะของแต่งเสด็จดากครับพี่น้อง รับจบศูนย์บาทนะจัดได้ทุกอาชีพนะฟังเสียงท่อด้วยนะ จวดด้วยจวดด้วย โอ้โห เบิ้ลตัดสับระเบิด ฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียว เครื่อง สองพันห้า Hi-Lander Z ยกสูงโหลดเตี้ยทำยีราฟแคะนะทุกอาชีพมาเลย ของแต่งคมๆ ผู้ใดที่กำลังมองหากระบะออโต้ซิ่งอยู่ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับวัยรุ่นนะวิธีการจองครับ แอดไลน์กันที่หน้า TikTok มาเลย ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียวออกรถศูนย์บาทนะผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับพี่น้องนะพี่น้อง เอฟ ซี อยากได้รุ่นไหน ยี่ห้อไหน เจอใต้คอมเมนต์ คลิปหน้าอยากดูอะไร ไอเสมผู้นี้จัดมารีวิวให้ครับพี่น้อง ชอบไหม สุดบอคันนี้ แก๋วบอคันนี้ คอมเมนต์ด้านล่าง คลิปหน้าอยากดูอะไร ไอเสมจัดมารีวิวให้ครับพี่น้อง ออโต้ซิ่งสุดจัด แต่งเต็มเครื่องเสียงเสด็จดาครับวัยรุ่นแก๋ว